ตอนผมทำเอง สูงไปไหนวะ ช่องใครวะ
สวัสดีนะครับก็วันนี้พบกันอีกครั้งหนึ่ง นายกส่งใครเป็นตัวแทนฟังคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็ฝ่ายกฎหมายเขาไปฟังกันอยู่แล้วมั้ง มันสนใจอย่างที่ว่าเขาจะตัดสินว่ายังไงมากกว่าอย่ามาถามผมก็จะเอาใครไปติดตามไปต่างๆ ติดเอาเข้าไปฟังแล้วมันก็ทำอะไรผมไม่ได้อยู่แล้วล่ะมันอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญ แยกหน้าที่ให้ดีหน่อย เรื่องการลงที่จังหวัดสงขลามันเกี่ยวอะไรกันสร้างกำลังใจให้ตัวเองก่อนที่ศาลจะตัดสินเกี่ยวอะไรกันเนี่ย ถ้าทำงานแบบนี้มันก็ทำงานไม่ได้นะที่ผ่านมาผมก็มีคดีมีความอยู่เนี่ยผมก็อ่ะก็ก็ชี้แจงไปในการตรวจสอบก็ชี้แจงไปก็เท่านั้นผิดก็คือผิดไม่ผิดก็ไม่ผิดก็จบ มันก็เหมือนคดีทั่วๆไปนะ อืม ผมก็เคารพนะ มันเป็นการวางกำหนดการไว้ล่วงหน้าแล้วเวลาทำงานผมจะวางกำหนดการไว้ล่วงหน้าประมาณสักสองสามอาทิตย์ เพราะมันต้องใส่ในตารางของผมไงว่าที่ไหนผมทำอะไรบ้างถึงวันนี้มีตรงนี้แล้วบ่ายผมก็มีอย่างอื่นอีกผมก็นั่งเอกสารผมก็มีอีกรออยู่ข้างบน ใช่ไหมคำปรึกษาคนโน้นคนนี้เข้ามาหารือมาปรึกษาว่าจะทำไงกันต่อหน่วยงานมาพบผมผมมีงานทั้งวันอยู่แล้ว กลับบ้านก็มีการติดต่อโทรศัพท์ทางไลน์ถามมาบ้างอะไรผมก็ตอบไป ผมไม่ได้เคยหยุดทำงานเลยนะไม่งั้นทุกคนก็ไปมองว่าเอ๊ะวันนี้นายกอยู่ที่ไหน มันก็ไม่ใช่นะ มันมีวิธีการทำงานตั้งหลายอย่างไม่เหรอใช่ไหมเออ เอ่อต้องคอยบอกความชัดเจน อีกครั้งนะกำลังหารือกันอยู่ว่าสมควรจะส่งใครนะ เข้าไป อันนี้เมื่อตั้งมาแล้วเนี่ยผมก็สนับสนุนนะให้มีการแสวงหาทางออกให้ได้นะ วันนี้จะทำยังไงนะทุกฝ่ายก็ต้องร่วมกันคิดร่วมกันทำ ถ้าเอาเอาความขัดแย้ง ที่มัน อะไรล่ะเห็นไม่ตรงกันมากๆมันสู้กันตั้งแต่ตอนแรกมันก็ไปต่อไปไม่ได้หรอกผมว่านะต้องต้องคนที่เข้าไปหารือต้องต้องเป็นกลางให้ดีทำตัวให้มันเป็นกลางให้ได้แล้วก็เอาปัญหายกประเด็นโน้นประเด็นนี้มาถกแถลงกันแล้วจะแก้กันยังไง นะมาตรการระยะสั้นระยะปานกลางระยะยาวจะทำยังไง ผมคิดว่าผมสนับสนุนนะในเรื่องเหล่านี้ขอให้ครบทุกมิติและการคำนึงถึงประเทศชาติมากกว่าใช้อารมณ์นะผมไม่นิยมตรงนี้ นะในการที่จะเวลาประชุมกันเนี่ยเราใช้อารมณ์เข้าไปผมไม่ ผมไม่ผมก็ไม่ได้ทำแบบนั้นนะประชุมทุกครั้งผมก็อารมณ์ดีทุกครั้ง หรือการใช้ความส่วนตัวแล้วก็ ไม่ได้เลย นะเอาชนะกันสองฝ่ายมันก็ไปไม่ได้อยู่ดีใช่ไหมต้องพิจารณาทุกประเด็นอย่างละเอียดนะครับแล้วก็สิ่งใดที่รัฐบาลสามารถดำเนินการได้ก็พร้อมจะให้ความร่วมมือกับคณะกรรมการกระบวนการดังกล่าวของสภาเสมอนะครับ